ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะในช่วงนี้เนี่ยเราจะฉายภาพให้เห็นกันหน่อยว่าที่รัฐบาลพยายามจะชูสิงคโปร์โมเดลนะหรือประเทศอื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำตามแบบเขาได้เหรอคะ
คือจริงๆผมมักจะพูดเสมอว่ากฎหมาย1-1เนี่ยมันคือเข็มทิศ ว่าเราไปทางไหน ผมบอกแล้วว่ากฎหมายสิงคโปร์กับกฎหมายไทยคือฟ้ากับเหว
อ
กฎหมายสิงคโปร์เขาชี้แบบนี้กฎหมายไทยชี้แบบนี้มันจะไปสิงคโปร์ยังไงไปเหมือนเขาได้ยังไงในเมื่อกฎหมายคุณแตกต่างกันมาก
ืม อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดนะกฎหมายไทยเนี่ยจะเปิดช่องโหว่ไว้เยอะมากเลยเขาเรียก loophole
อืม
เป็นช่องโหว่ว่านักการเมืองจะทำอะไรก็ได้ บายพาสทุกสิ่งทุกอย่างในการตรวจสอบไปหมดแล้วเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเนาะจะทำนู่นทำนี่ซึ่งในคณะกรรมการก็ประกอบด้วยรัฐมนตรีทั้งหลายก็ต้องตามนายกอยู่ดีนะ ทีนี้ผมก็เลยมองว่าทุกวันนี้ corruption index
อืม
ของไทย
CPI ใช่ไหมคะ
ของไทย corruption perception index
อืม
เราอยู่อันดับ 108 นะถ้ามีภาพขึ้นได้เลย นะอยู่ประมาณ
อา
108 ขณะที่สิงคโปร์อยู่อันดับ 5
โอ้โฮ
แล้วเราจะเหมือนสิงคโปร์ได้ไหม
นั่นน่ะสิคะ
คือเราเองเนี่ยครับมีอันดับทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มันสูงจริงๆนะเนี่ย108เนี่ยสูงนะครับเป็นประเทศที่มีคอร์รัปชันสูงมาก
อืม โอ้
นะครับแล้วอยากไปทำคาสิโนขณะที่สิงคโปร์อยู่อันดับ
เออ
5 ของโลกนะอันดับ 5 ของโลกเนี่ยก็ย่อมชี้ให้เห็นว่า
อืม
หน่วยงานรัฐเองเนี่ยยังไม่สะอาดโปร่งใสเพียงพอที่จะไปทำสิ่งเหล่านี้
อืม อือฮึ
นะครับต้องบอกว่าคาสิโนเนี่ยมันเป็น เหมือนกับที่ฟอกเงินได้
เออ
ฟอกเงินได้เลยนะสมมุติเป็นนักการเมืองเป็นธุรกิจสีเทามาเอาเงินเข้าไปแลกชิปเล่นไปเล่นมาออกมาเงินถูกกฎหมายแล้ว
อื
ถูกไหมแล้วก็ declare ก็ผมไปเล่นคาสิโนมา
ม ค่ะ
ถามว่าอย่างสิงคโปร์เนี่ยกฎหมายเขาจะแน่นเปรี้ยเลยฟอกเงินยากมากเลยของเราไม่มีเลย
อ้าว แล้วเราเลียนแบบเขาไม่ได้เหรอคะ
ก็ดูกฎหมายสิครับเราเลียนแบบเขาไหมล่ะครับถ้าเป็นผมนะแล้วผมเป็นรัฐบาลนะผมเอากฎหมายสิงคโปร์มาถอดเลยอันนี้เขียนเองหมดนะครับอ่านดูแล้วกฎหมายแบบนี้
อืม อืม
ต้องบอกเลยเป็นกฎหมายที่แย่ที่สุดฉบับหนึ่งที่ผมเคยเห็นมา
อืม
แล้วมันใช่สิงคโปร์ไหม
อือฮึ
ถ้าคุณคิดว่าจะทำเพื่อประชาชนและจะทำแบบสิงคโปร์จริงคุณไปลอกเข้ามาเลยดีกว่า ไม่ต้องคิดเองนะแล้วเอาของสิงคโปร์เนี่ยมาปรับซะ
อืม อืม ค่ะ
ให้ดีขึ้น หรือเทียบเท่าก็ได้ให้เข้ากับกฎหมายไทย
อือฮึ
เวลานักการเมืองไทยพูดนะครับว่าจะเหมือนสิงคโปร์นะแค่กฎหมายมันก็ไม่เหมือนแล้วมันจะเหมือนได้ยังไง ถูกต้องไหมครับ
อืม อือฮึ
งั้นกฎหมายไทยเนี่ย loophole เพียบช่องโหว่เพียบ เขาเรียกว่าตีเช็คเปล่าเนี่ยเอาไปให้นักการเมืองไทยทำอะไรก็ได้แต่เวลาออกข่าวออกคนละเรื่องนะ
อ๋อ
จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ต้องกราบเรียนว่าเป็นอย่างนั้น
เออทีนี้อยากให้หม่อมกรฉายภาพให้ได้เห็นหน่อยอะค่ะว่าเอาล่ะที่รัฐบาลวาดภาพไว้เสียสวยหรู
ครับ
ว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการลงทุนอะไรต่างๆนานา ถ้าเทียบกับผลเสียมันได้คุ้มเสียไหมคะ
ไม่คุ้มเสียฮะ
อืม
ยืนยันว่าได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับ คนติดการพนันเนี่ยมีงานวิจัยของอเมริกาเมื่อ15ปีที่แล้วนะ
ค่ะ
เมื่อ15ปีที่แล้วเขาบอกว่าคนติดการพนันคนหนึ่งเนี่ยมันมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเสียหายไป 700,000 บาท
อืม
700,000 บาทต่อคนนะคนที่ติดผีพนัน1คนเนี่ยเสียรายได้ 700,000 บาทของประเทศ 700,000 บาทมาจากไหน
ค่ะ
1เขาไปเล่นแล้วเขาอาจจะขาดงาน
อืม
เขาไปเล่นเขาอาจจะถูกไล่ออกจากงาน
อือฮึ
เขาไปเล่นแล้วเขาสุดท้ายเขาตกงานเป็นภาระของสังคมไหมเป็น
ใช่
ต่อมาเขาไปเล่นแล้วเขาไปยืมเงินคนถูกไหม
อือฮึ
ไปยืมเงินคนเสร็จเขาชักดาบถูกไหม
ค่ะ
ก็เกิดคดีแพ่งถูกไหมสุดท้ายหาเงินไม่ได้ไปปล้นจี้เกิดคดีอาญา
ใช
และสุดท้ายรัฐก็ต้องรับมา
่
บำบัด ถูกต้องไหมครับ
อืมอือฮึ
ทั้งหมดนี้อเมริกาได้ศึกษาไว้เมื่อ15ที่ปีที่แล้ว 700,000 บางคนอาจจะเถียงผมว่าอเมริกาค่าใช้ค่าครองชีพสูงแต่นั้นมัน15ปีที่แล้วนะ
อืม
เราเอามาใช้ในเมืองไทยวันนี้ 700,000 เนี่ยต่อคน สมมติคาสิโน ไม่ว่าออนไลน์หรือไม่ว่า คาสิโนที่เป็น Entertainment Complex เปิดขึ้นในเมืองไทยถ้ามีคนติดพนันเพิ่มขึ้น1ล้านคน นะจาก66ล้านเนี่ยเพิ่มขึ้น1ล้านคนเท่ากับรัฐสูญเสีย 700,000 ล้านบาท
โอ
ถาม้ว่าที่รัฐพูดมาทั้งหมดน่ะ
เออ
รัฐได้ถึงไหม 700,000 ล้านบาท
อืม
รู้ไหมครับว่าเขาจะเก็บเงินจากคาสิโนเท่าไหร่
ปีละ5,000 ล้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะเอาใหม่ ปีละพัน
อ๋อ
ปีละพันและต่อ30ปีอีก 5,000 เยอะไหมครับถามก่อน
อ๋อ ไม่เยอะนะคะถ้าเทียบกับ
มันหนักกว่านั้นอีก <laughs> คำว่าปีละพันเป็นอัตราสูงสุดห้ามเกิน
โอ้
ศูนย์ก็ได้ครับ ได้อ่านกฎหมายหรือยัง
ฮะ โอ้
มาตรา 11 เขียนไว้ว่าห้ามเกิน
อ๋อ
อัตราที่กำหนดแนบท้ายเขาเขียนห้ามเกินนะครับดังนั้นคำว่าพันเนี่ยศูนย์ก็ได้ทำไมผมถึงพูดศูนย์ได้
อ๋อ
มันอย่างนี้ครับเขาอาจจะบอกว่าโอ้โหขาดทุนไม่มีกำไรเลยช่วงนี้
อ้อ อืม
ขอศูนย์ไปก่อนสัก5ปีได้ไหม
อ๋อเออนี่แหมเราเออนี่ไงคะกฎหมายไอ้ตรง
ตัวนี้สำคัญค้างไว้นานๆฮะ
วงเล็บ 11
นั่นแหละ
อา เอาบาร์ออกอีกอันหนึ่งนะคะอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่านให้ฟังเลยฮะไม่เป็นไรอ่านให้ฟังเลย
อ๋อในวงเล็บ11นะคะ ข้างล่างเนาะกำหนดวิธีการลงทะเบียนและอัตราค่าธรรมเนียมของผู้มีสัญชาติไทยที่จะเข้าสถานประกอบการกาสิโนแต่ต้องไม่เกินอัตราตามบัญชีแนบท้ายพรบนี้
อ๋ออันนี้เป็นคนเข้าแต่มันมีข้อข้างบนนะฮะเป็นของ
อืม
แหล่งคาสิโนว่า
อ๋อวงเล็บ6ป่ะคะ
ใช่น่าจะใช่ฮะ
อ่า กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขอรับใบอนุญาต
นั่นแหละ
การให้ใบอนุญาตการต่ออายุใบอนุญาตและอัตราค่าธรรมเนียมโดยจะกำหนดเป็นอัตราเดียวหรือหลายอัตรา
วงเล็บ6 ฮะ
ตามปีที่ได้รับใบอนุญาตก็ได้ แต่ต้องไม่เกิน
ไม่เกินเห็นไหมไม่เกิน
อืม อัตราตามบัญชีแนบท้ายพรบนี้
เข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นคำว่าเก็บปีละพันเนี่ยศูนย์ก็ได้100ก็ได้50ก็ได้
อืม อืม
แล้วแต่นักการเมืองกำหนด บางทีเนี่ยมาให้ข่าวกันเก็บปีละพันเราก็เข้าใจว่าปีละพันแน่ มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับ
อืม
<laughs> มันไม่ใช่ปีละพันมันอัตราเท่าไหร่ก็ได้อะสมมุติเราคิดในโลกคิดในแง่ร้ายเลย
ค่ะ
สมมุติในแง่ร้ายมีบ่อนมายัดเงินใต้โต๊ะ
อืม
ยัดไปเท่านี้นะยัดไป100ขอเก็บต่ำๆได้ไหมไม่จ่าย1,000 ขอจ่ายแค่300ได้ไหม
อืม อ
สืมมุตินี่สมมุติเหตุการณ์นะเพราะกฎหมายมันเปิดช่องนี่ให้นักการเมืองตัดสินใจได้ดังนั้นเป็นช่องทางทำให้เกิดการทุจริตได้ไหมครับ
ม ได้ค่ะ
อัตราไม่เกินเนี่ยเกิดการทุจริตได้เพราะว่าเขาอาจจะใส่ใต้โต๊ะมาเท่านี้
อือฮึ
เสร็จแล้วเขาก็ไม่ต้องจ่ายเต็ม ถูกต้องไหมหรือแม้แต่อัตราที่บอก 5,000 บาทต่อ3ปี 5,000 ล้านต่อ3ปี
อือฮึ
มันต่ำมากต่อ30ปี 5,000 ล้านต่อ30ปีนะมันคือปีละ166ล้านบาท
อืม
เท่านั้น
น้อยมาก
แต่เขาก็อาจจะไม่จ่าย 5,000 เขาก็อาจจะขอว่าลงทุนไปเยอะแล้วช่วงแรกขอ30ปีแรก 3,000 ได้ไหม
อืม
2,500 ได้ไหมถามว่าขอแบบนี้ได้ไหมได้ไม่ผิดกฎหมายด้วยเพราะแล้วแต่คณะกรรมการกำหนด
อืม
นะครับ
เออ เขาถึงได้บอกว่าคณะกรรมการที่ว่านี้นี่ อื้อฮือ อำนาจยิ่ง
ล้นฟ้า
ใหญ่มากๆ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปคิดว่าโอ้เขาเก็บตั้งเยอะปีละพันแถม30ปียังเก็บอีก 5,000 ไม่จริงนะครับทุกอย่างไม่เกินทั้งหมด
อืม
มันก็เลยเป็นช่องโหว่ ของกฎหมายแน่ๆผมไม่ได้บอกว่าจะมีการทุจริต
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเราได้นักการเมืองไม่ดีล่ะ แล้วมันมีใต้โต๊ะล่ะแล้วมันเก็บต่ำๆล่ะประเทศไทยจะเสียหายขนาดไหนแต่ว่าไม่ว่าเก็บเท่าไหร่ก็ตามมันเทียบเท่ากับ700,000 ล้านที่เราจะเสียไหมจากการที่เรามีคนสักล้านคนไปติดการพนันเพิ่มขึ้น1ล้านคนไทยเสีย700,000 ล้านไม่เท่าเลยนะครับ
อืม
เสียมากกว่าได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ชัดเจนฮะ
เออ เอ๊ะ แล้วทีนี้ค่ะ การที่ทางรัฐเนี่ย อยากให้หม่อมกรยกตัวอย่างหน่อยว่าประเทศอื่นๆที่เขามีอะ เขาเป็นลักษณะเหมือนมีแบ่งปันรายได้อะไรแบบนี้ไหมคะ
โอ้นี่เลยอันนี้ไม่พูดถึงเลย
อืม
ภาษีที่เก็บจากคาสิโน เขาจะไม่ได้เก็บจากกำไรนะครับ
อา
เขาจะเก็บจากเงินเดิมพันเลย
อืม
ยกตัวอย่างมาเก๊า
อา
คุณเดิมพันกัน100รัฐบาลชัก32เลยจ้า
โอ
ไม่รู้ใครแพ้ชนะก็ไม่รู้รัฐบาลเก็บเลยกฎหมายนี้แทบไม่พูดถึงเลยนะ
้ ใช่ค่ะ
100ชัก32
อืม
ถามว่าสิงคโปร์ชักเท่าไหร่100ชัก 22 18ถึง22ถามว่าทำไมสิงคโปร์จึงเป็นหลักนี้สิงคโปร์เขาจะกำหนดว่าห้ามโฆษณาข้อที่1ข้อที่2ต้องลงทุนเท่าไหร่
อืม อืม
ถ้าลงทุนไม่ถึงเป้าคุณต้องไป22นะ
อ๋อ
และเก็บเงินจากยอดพนัน ยอดพนันไม่ใช่เก็บจากหักค่าใช้จ่ายนะไม่ห้ามหักห้ามหัก
อืม
คุณวงเงินพนันเท่าไหร่ผมดึงออกเลย
ไม่ใช่แบบว่าคุณได้กำไรเท่าไรเอามาแบ่งเราเท่านั้นเท่านี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าได้กำไรเท่าไหร่มันจะไม่เหลือกำไรเลยฮะมันจะสร้างต้นทุนจนไม่เหลือกำไรให้รัฐบาลไทยและให้รัฐบาลใครเลย
อ๋อ อ้อ
ดังนั้นมาเก๊าดึง32นะหรือ35นี่แหละ
อา
ส่วนสิงคโปร์ดึง22ของไทยบอกจะเอาเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไรคะ
17ครับ
อ๋อ
บอกว่าจะได้แข่งกับเขาเฮ้ยมันคนละเรื่องสิงคโปร์เขาไม่ได้แข่งกับมาเก๊านะเขากำหนดไว้ต่ำเพื่อบังคับให้มีการลงทุนกี่หมื่นล้าน
อืม
และบังคับห้ามโฆษณาเขาจึงเก็บเท่านี้ไม่ใช่ว่าเก็บตรงนี้เพื่อแข่งไม่เกี่ยว
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเองของไทยบอกเก็บ17ผมยังไม่รู้เลยนะเป็น17ของกำไรหรือ17ของมูลค่าการเดิมพัน ถ้า 17ของกำไรนะพังทั้งประเทศครับไม่ได้ภาษีหรอกเพราะค่าใช้จ่ายเขาสูงถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลมีความคลุมเครือในเรื่องภาษีทั้งหมดเลยและภาษีไปเขียนอยู่ในกฎหมายว่าอะไรคณะกรรมการกำหนดครับมาตรา1เนี่ยแหละมาตรา11นี่แหละแต่วงเล็บเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อ้อ อืม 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 ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าโอ้โหกฎหมายอย่างนี้อย่ามีเลย
อืม
คือทุกอย่าง มันแล้วแต่ ข้าพเจ้าหมดเลยเนี่ย ชงเองข้าพเจ้าจัดการเองไม่ต้องมีใครตรวจสอบทั้งนั้นอย่างเงี้ยเหรอครับ
อืม อืม
ผมก็เลยมองว่ากฎหมายตัวเนี้ย มันเลวร้ายยิ่งกว่ากฎหมายของประเทศใดๆในการทำคาสิโนอ่ะ น่าจะแย่กว่าของมาเก๊าและน่าจะแย่กว่าของสิงคโปร์ด้วยซ้ำไปมันชี้ให้เห็นว่า
อืม อืม
นักการเมืองอ่ะ ทำสิ่งที่มันดีต่อประชาชนจริงเหรอต้องถามเลย
แต่พูดถึงเรื่องของการจะตั้งกาสิโนหรือ Entertainment Complex ก็แล้วแต่เนี่ยประเทศไทยเราก็ดูเหมือนจะศึกษามานานมากๆแล้วเหมือนกันไหมคะ พยายามอยากจะทำมานานและหลายยุคหลายสมัย
คือ ครับแต่จริงๆเนี่ยในวันนี้มันมีตัวอย่างแล้วไง มันมีสิงคโปร์แล้วทำไมไม่เอากฎหมายเขามาถอดเลยมันจะได้จบ
อืม อืม ถ้าคุณอยากทำ
ก็เหมือนปิโตรเลียมเนี่ยแหละที่ผมมาพูดหลายทีทำไมคุณไม่ถอดของมาเลเซีย คุณก็ไม่ยอมทำคุณก็จะมีพรบปิโตรเลียมของคุณที่คุณอยากจะเขียนให้มันมีช่องว่างแบบนี้
อืม
ผมพูดเมืองไทยหลายทีว่าคุณภาพของนักการเมืองสะท้อนมาที่กฎหมายเลยล่ะว่าเรามีนักการเมืองที่ดีจริงหรือเปล่ารักประชาชนจริงหรือเปล่ากฎหมายปิโตรเลียมเนี่ยชี้เห็นอยู่แล้วเขาไม่ได้รักประชาชนเขารักบริษัท
อือฮึ
เพราะว่าประโยชน์มันเกิดแก่บริษัทมากกว่า Entertainment Complex ก็เหมือนกันครับ จริงๆมันเกิดประเทศต่อประเทศจริงเหรอในเมื่อคุณมอบอำนาจให้นักการเมืองหมดเลยและนักการเมืองก็ต้องยอมรับว่ามีทั้งดี และมีทั้งไม่ดีถูกต้องไหมครับ
ซึ่งดูเหมือนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดี
เพราะฉะนั้นเราไปมอบอำนาจนักการเมืองไม่ได้กฎหมายที่ดีต้องชัดเจน ดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเมื่อไหร่คุณเขียนกฎหมายเหมือนสิงคโปร์ผมคิดว่าผมจะกลับมาดูว่ามันพอจะไปได้ไหมแต่สำหรับกฎหมายตัวนี้นะที่เขียนกันมาตอนนี้นะยังไงก็ไม่ผ่านยังไงผมก็ค้านแน่นอนนะครับ
แต่เราจะพอฝากความหวังไว้กับทางคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ไหมคะที่ก็มีปรมาจารย์หลายท่านอยู่ในนั้นทั้งท่านอาจารย์มีชัยทั้งอาจารย์บวรศักดิ์อาจารย์วิษณุ
<laughs> มันยากฮะมันยากก็พอฝากได้บางคนนะแต่มันก็ยากเพราะอะไรเขาเป็นเครื่องมือของรัฐบาล เขาก็ต้องพยายามที่จะอาลุ้มอล่วยกับรัฐบาลอยู่ดี
อ่า อือฮึ
เพราะเขาไม่ใช่อิสระไปเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายที่จะฝากความหวังไว้กับกฤษฎีกา
อืม
ครับ
อืมแต่ที่แน่ๆการที่มีการกำหนดไอ้ต้องมีเงินฝาก50ล้านเนี่ยอันเนี้ยหม่อมกรเห็นด้วย
มันคืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ให้คนไทยเข้ายากอ่ะมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าไม่มีประเทศไหนอย่างสิงคโปร์และจีนเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยก็มีคาสิโนจีนมีที่มาเก๊าเนี่ยเขาไม่ต้องการให้คนของเขาเล่นเลย นะไม่ต้องการเลยส่วนที่บอกว่าตอนนี้มีบ่อนกันอยู่แล้วติดกันอยู่แล้วเนี่ยก็คุณไม่จับกันเองนะ
อืม
คุณก็รู้ว่าบ่อนอยู่ที่ไหนคุณก็ไม่ได้จับกันเองมันเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองหรือเปล่าเป็นผลประโยชน์ของข้าราชการหรือเปล่าต้องถาม
อือฮึ อืม
นะครับ
หม่อมกรมองยังไงที่ รัฐบาลเนี่ยเลือกไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่นะคะเลือกที่จะไม่ชูเรื่องนี้เป็นนโยบายหาเสียงแต่ว่ากลายเป็นว่าพอตัวเองเป็นรัฐบาลอ่ะค่อยมาทำแล้วก็ไม่ทำประชามติด้วยโดยอ้างว่าก็ถือว่าเป็นประชาคมไปแล้วมีการ ประชาพิจารณ์ไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องโจ๊กมากครับสิ่งที่หาเสียงไม่ทำสิ่งที่ทำไม่ได้หาเสียงถูกไหมครับเราจะอยู่ดีกินดีน้ำมันจะถูกแก๊สจะถูกทันทีได้ยินไหมตอนหาเสียงเนี่ยรัฐบาลนี้แหละ
อ่า ใช่ๆมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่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  ถามว่า ไอ้น้ำมันถูก3 เดือนเนี่ยมันมาจากการลดภาษีและเงินกองทุนมันไม่ได้ไปปรับโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมเลยแม้แต่น้อยไม่ได้ปรับเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีแค่เรื่องแบบมีแค่เรื่อง
อืม
คือเหมือนลดพอเป็นพิธีอะว่าฉันพูดไปแล้วว่าต้องลดแต่ไม่ได้ไปแก้ปัญหา
ที่โครงสร้าง
ที่โครงสร้างเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
การเมืองเราเป็นแบบนี้ตลอดดังนั้นประชาชนต้องเจ็บแล้วจำอะนะครับว่าไอ้ที่หาเสียงไม่ทำไอ้ที่ทำไม่ได้หาเสียงอย่าไปเลือก
อืม อืม
นะครับพอเลือกแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วก็กฎหมายแต่ละตัวออกมาเนี่ยอ่านแล้วรับไม่ได้ผมต้องบอกผมพูดอาจจะพูดแรงนะจริงๆผมเป็นภาคประชาชนมาก่อน
ค่ะ
และผมเองเนี่ยก็มองว่าจริงๆการนักการเมืองนี่แหละคือ เป็นตัวกำหนดคุณภาพเลย
อือฮึ
ว่าประเทศจะไปดีไปไม่ดีก็ต้องโทษนักการเมืองถูกไหมล่ะนะครับถ้าวันนี้เรายังไปได้ไม่ดีและถดถอยเมื่อเทียบกับอาเซียนนะก็ชี้ให้เห็นว่าคุณภาพนักการเมืองเป็นอย่างไร
อืม อืม
นะครับ
แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูการออกเป็นพรบเนี่ย
ครับ
มันก็มีกระบวนการเยอะนะคะณขณะนี้โอเคเอาละอยู่ในขั้นตอนของกฤษฎีกาที่จะต้องแก้ไขอะไรต่างๆนานาถึงจะค่อยเอากลับเข้าครม.
ครับ ครับ
ครม.ไปสภาผู้แทน
ครับ
สภาผู้แทนก็ยังมีวุฒิสภา
ครับ
มันก็ดูมีหลายขั้นตอนในการช่วยกลั่นกรองได้ไหมคะหม่อมกรคะ
จริงๆเมืองไทยนี่มันแย่อยู่นิดนึงก็คือว่า ฝ่ายนิติบัญญัติเป็นลูกน้องรัฐบาล ฝ่ายนิติบัญญัติพรรครัฐบาลน่ะเขาจะมีจำนวนนิติบัญญัติเยอะกว่าสสเยอะกว่าดังนั้นโอกาสที่กฎหมายมันจะตกมันจะยาก
อืม อืม
ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร
อืม
นะครับโอกาสที่มันจะผ่านมันง่าย
อืม
มันไม่ใช่ว่าคนละพวกกันไงไม่ใช่ว่านิ
แต่ทุกวันนี้มันก็ดูแบบ
วันนี้เขามีความขัดแย้งภายในอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่อไหร่ที่เขาประสานสามัคคีกันในรัฐบาลเนี่ยกฎหมายมันผ่านทุกตัวแหละ
อืม อ่า
มันไม่ผ่านมันยากมากนะครับเพราะว่า
อืม อืม
พอนิติบัญญัติเหมือนเป็นลูกน้องรัฐบาล มันไม่ใช่นิติบัญญัติต่างหากและรัฐบาลต่างหากอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนิติบัญญัติเนี่ยก็ประกอบด้วยสสก็ลูกน้องนายกนั้นน่ะ จะไม่ผ่านยังไงล่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าแม้แต่พรบมันออกยากแต่มันก็ออกได้
ค่ะ อ๋อ
มันไม่ใช่มันออกไม่ได้นะครับก็เหลือเพียงแต่ว่านักการเมืองแต่ละสีคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าถ้าเขาคุยกันรู้เรื่องมันก็จบอยู่แล้วครับ
อืม อืม แล้ววุฒิสภาล่ะคะ
วุฒิก็ เกี่ยวกับการเมืองไหมล่ะต้องถามก่อนถ้าวุฒิอิสระจริง
ค่ะ
วุฒิก็อาจจะได้ผลอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าวุฒิไม่อิสระจริงก็อาจจะได้ผลอีกอย่างหนึ่งถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
อ่าฮะ
ทีนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของ เราก็ยังมีประชาชน50,000ชื่อเนี่ยยื่นทำประชามติได้ตรงนี้
โอ้โหประชาชนนี่ผมเคยทำมาแล้วครับเวลายื่นเรื่องประชาชนเรื่องยื่นอะไรไปเนี่ยกี่หมื่นชื่อก็ตามสุดท้ายก็
หม่อมกรมองไงคะ
ตรงๆนะไปอยู่ในถังขยะซะหมดละมั้ง ผมเคยเสนอพรบปิโตรเลียมนะครับแต่ก่อนกฎหมายเก่าเนี่ย20,000ชื่อเลยนะโอ้เราเซ็นกันทั้งวันทั้งคืนได้
อืม
20,000 จริงนะก็ เขาแคร์ไหมครับนักการเมืองเขาสนใจไหมครับเขาไม่ได้สนใจเสียงของประชาชนนะครับ
อ๋อ
ก็ไปอยู่ในถังขยะหมดนะครับ คืออันนี้ประสบการณ์ตัวเองเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าการที่จะไปทำเหล่านี้
อ๋อ
มันแทบจะเป็นพิธีกรรม
อืม
แล้วนักการเมืองก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจจริงๆในสิ่งเหล่านี้นะครับมีพรบจำนวนมากที่ภาคประชาชนอยากเสนอนะ มันก็ไม่เคยสำเร็จ มันเป็นไปได้ ยากครับแล้วพอเอาสมมติเอา 50,000 ชื่อไปตรวจตรวจไปตรวจมาอ๋อไม่ผ่านไป 3,000 ชื่อก็ตกแล้ว ไม่ครบ <laughs> ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้ผมก็เลยบอกว่าตอนนี้ภาคประชาชนเนี่ย
อืมอืมอืม
ไปตามร่องขนกฎหมายเนี่ยถ้าไม่มีช่องอะไรได้เลย
อือฮึ
ก็ได้แต่ว่ามีโพลว่าประชาชนไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยก็ได้แค่นี้เอง
อืม อืม
ดังนั้นจริงๆแล้วสุดท้ายมันตัดสินที่คุณภาพของนักการเมืองว่านักการเมืองทำเพื่อนาย ซึ่งก็คือประชาชนหรือนักการเมืองทำเพื่อนาย ที่นายบนหัวตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยมันผมไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นจริงๆผมก็เลยมองว่า เมื่อไหร่ก็รอความหวังว่าเราจะมีนักการเมืองจำนวนมากที่มองประชาชนเป็นนายของเขาจริงๆถ้าเพิ่มจำนวนนักการเมืองแบบนี้ได้นะผมคิดว่าประเทศไทยมันถึงจะไปได้
อืม
นะครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของผลกระทบในหลายๆเรื่องนะคะที่ทางหม่อมกรก็ฉายภาพให้ได้เห็นแล้วแอนอยากจะให้หม่อมกรขยายประเด็นนี้นิดนึงเรื่องที่ว่ากาสิโนจะเป็นแหล่งฟอกเงินนะคะ
ครับ โอ้อันนี้ชัดเจน
อืม อืม
อันนี้มันเรื่องน่ากลัวที่สุดเพราะว่าคุณเอาเงินเข้าไปในคาสิโน คุณแลกชิป คุณไปเล่นคุณออกมาจากการแลกชิปอีกรอบหนึ่งมันถูกกฎหมายไปแล้วนี่
อืม
ใช่ไหมคุณอาจจะเล่นไปเสียบ้าง ได้กลับคืนมาบ้างเสียนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่แลกออกมาแล้วมันก็ถูกกฎหมายแล้วอ่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว การเอาเงินเข้าอ่ะมันต้องมีการตรวจตั้งแต่เงินเข้าแล้วแหละไม่ใช่หิ้วเงินมาในกระเป๋า10
อือฮึ
ล้านแลกได้เลย
อืม
แล้วก็เล่นเลยเสียไป500,000อะไรก็แล้วก็แลกกลับไปถูกกฎหมายแล้ว
อ๋อ
อย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่ากฎหมายตรงฟอกเงินนะผมว่าต้องไปดูของสิงคโปร์
อืม
นะครับมันมาคู่กันหมดนะครับเรื่องของคาสิโนเรื่องกฎหมายฟอกเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยของสิงคโปร์เข้ามาเป็นแพ็กเกจของเรามาตัวเดียวเลยนะ ไม่มีกฎหมายต่างหากอะไรตรงนี้เรื่องฟอกเงินในบ่อนเลยนะ
อืม หรืออาจจะมีแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายไหมคะเพราะดูเหมือนจะมีกฎหมายรองเนี่ยเป็น10ฉบับอยู่เหมือนกัน
ไม่มี โอ้จะเชื่อนักการเมืองได้ไหมครับ <laughs> เพราะว่าเขาเขียนอยู่แล้วว่าแล้วแต่กรรมการกำหนดผมก็เลยมองว่าทำไมไม่เอาง่ายๆก็คือตั้งคณะทำงาน เอากฎหมายของสิงคโปร์มาศึกษา
อือฮึ
เอากฎหมายของมาเก๊ามาศึกษา
อืม
หรือจะลาสเวกัสก็ตามเนี่ยเอามาวางทั้งหมดเลย
อืม
นะแล้วศึกษาทั้งหมดเลยไปพร้อมกันเลยแล้วดูว่าอะไรดีที่สุดเอาอันนั้นมาใช้
อืม
ไม่มีนะครับก็นึกจะเขียนอะไรก็เขียนขึ้นมาเองตามแบบนี้
อืม อืม
แล้วมันมีข่าวลือด้วยซ้ำไปว่ามีอดีตนักการเมืองเนี่ย ไปเริ่มคุยกับ MGM หรือไปเริ่มคุยกับกลุ่มคาสิโนต่างชาติ ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย ถามว่ามันมีผลประโยชน์แอบแฝงไหม
อืม
และทำไมมันต้องเป็น10 รายหรือ8 ราย มันตกลงกันไปแล้วหรือเปล่า
อืม อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่ประชาชนสงสัยและไม่ไว้วางใจอันนี้ข่าวลือนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปเห็นภาพว่าเขาไปนั่งคุยกันแต่ว่ามันจำนวนรายมันมากเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ดูว่าแปลกๆว่าทำไมจะต้องให้ไปเยอะขนาดนั้น สรุปว่าจะให้เป็นบ่อนทั่วประเทศไทย นะครับแล้วที่พูดว่าบ่อนใต้ดินมันจะมาบนดินมันจะมายังไงเพราะมันคนละสเกลกันถูกไหมครับ
อืม
อันนี้บอกว่าบ่อนบนดินเนี่ยต้องลงทุนหลายหมื่นล้าน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะและไอ้ที่ใต้ดินที่มันลงทุนกันไม่กี่สิบล้านมันจะโผล่ขึ้นมายังไงครับมันก็โผล่ขึ้นมาไม่ได้สุดท้ายไอ้ที่ใต้ดินก็ยังมีอยู่ไอ้ที่บนดินก็เปิดกันไป
อืม อืม
แล้วมันจะจบยังไง
ใช่สิ่งที่มองเห็นก็คือ
นะครับ
เหมือนที่คำที่ท่านรัชกาลที่5ทรงมี เขียนใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเป็นฮะพระราชหัตถเลขาฮะถึงกรมพระยาดำรง
ว่าชิปหายเลย
ชิบหายไม่เหลือฮะเอาคำชัดๆตรงๆท่านใช้คำว่าชิบหายไม่เหลือ
ชิปหายไม่เหลือ นี่
คือถ้ามาเมืองไทยเนี่ยจะยอมจะเปิดสักวันเดียวก็ไม่ได้ให้เลิกทันที
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยแม้แต่รัชกาลที่5เหมือนท่านมีสายพระเนตรยาวไกลจริงๆนะ
ค่ะ
เหมือนมองเห็นนักการเมืองจนวันนี้ว่าจะทำอะไรกัน ในภายภาคหน้าซึ่งวันนั้นเนี่ยมันยังเป็นสมัยรัชกาลที่5ยังเป็นบ่อนเบี้ยแบบไทยอยู่เลย
อืม
ท่านยังเลิกเลย
อืม
แม้แต่บ่อนเบี้ยแบบไทยก็เลิกถ้าบ่อนเบี้ยแบบฝรั่งมาเนี่ยไม่ให้เริ่มสักวันนะมาวันเดียวก็ไม่ได้ ท่านใช้คำแรงเลยนะเหมือนกับมาบอกไว้เลยเหมือนบอกลูกบอกหลานไว้ว่าอย่าทำนะชิบหายไม่เหลือ
อืม
ซึ่งอย่ามองว่าผมหยาบคายนะครับเพราะมันเป็นคำอย่างนั้นจริงๆที่อยู่ในจดหมายของรัชกาลที่5ผมก็เลยวันนี้นักการเมืองไทยต้องตระหนักนะครับจะทำอะไรก็นึกถึงชาติกับประชาชนเป็นสำคัญมากกว่าความประสงค์ส่วนตัวว่าต้องการมีเป้านี้ เพื่อตอบสนองใครบางคนเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยหวังดีต่อประเทศ
ค่ะ
แล้วไม่อยากให้เราก้าวเข้าไปเพราะเมื่อเราทำสัญญากับต่างชาติแล้ว30 ปีมันเลิกไม่ได้นะถูกปรับนะ
อืม ค่ะ
หรือสัญญาแล้วมันต่อได้อีกอาจจะเป็น99 ปีคาสิโนเนี่ย
อืม
มันเสียหายเราถอยกลับมาที่จุดเราเริ่มสักอันถ้าอยากจะเริ่ม อันเดียวก่อนไหมที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ
อืม
นะครับซึ่งผมมองว่ามันยังมีวิธีคุยนะไม่ใช่ yes กับ no แต่มันยังมีตรงกลาง
อืม
ที่จะเดินน่ะ จะยอมไหมแต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลไม่ยอม ตามที่ผมพูดแน่นอน
และก็แหมไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลยนะคะไม่อยากให้ถึงเป็น วันที่ดั่งคำในพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่5 เลยนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณดร.หม่อมหลวง
ครับ
กรกสิวัฒน์เกษมศรีมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะกลับมาช่วงหน้าค่ะแหมเรื่องร้อนๆนะคะกับกรณีที่สังคมก็จับตาดูกันอยู่ค่ะว่าตกลง DSI จะรับเรื่องของการหัวสวไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่แต่ในท้ายที่สุดก็เลื่อนไปสะท้อนถึงอะไรรวมไปถึงที่คุณทักษิณบอกว่าจะเกิดสันติสุขเดี๋ยวปีนี้สัญญาณเชิงบวกปีหน้าจบแน่จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่พูดคุยกันกับพลโทภราดรพัฒนถาบุตรครู่เดียวอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพักกันครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ